ชายหาดที่ทอดยาวและสวยงามค่ะตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านสวนกงตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแห่งนี้ปัจจุบันนี้ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะยังคงมีความสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างมากค่ะโดยเฉพาะชายหาดนั้นยังไม่ถูกปัญหากัดเซาะคุกคามค่ะแตกต่างจากอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดสงขลาซึ่งมีระยะทางของชายหาดราว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะส่วนหนึ่งนั้นกำลังถูกปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งคุกคามอย่างหนักค่ะ หาดสวนกงตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา มีชายหาดที่สวยงามทอดยาวราว ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นจุดแรกที่นักวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำชาวบ้าน ภาคประชาชนและนักศึกษา เข้าร่วมทัศนศึกษา เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสาเหตุและปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่กำลังเกิดขึ้น
ใต้ทะเล sandbar หรือว่ามีพายุ เมื่อไม่มีพายุไม่มีลม คนกลัวคลื่นคนเอาหินลงถูกไหม แต่เนื่องจากทรายไม่มีหินถูกไหม ธรรมชาติแก้ไงธรรมชาติก็บอกว่าคลื่นคุณหอบทรายไปเลยนะหอบไปวางกองไว้ในทะเลเป็นสันดอนสันดอนนั้นจะสูงขึ้นเรื่อยๆตามกำลังแรงของพายุ พอคลื่นเข้ามาปั๊บ เจอสันดอนใช่ไหมคลื่นเข้ามาเจอสันดอนก็แตกเป็นฟองขาวเลยก็จะเห็น การแตกคืออะไรการแตกก็คือการทำลายพลังงานที่คลื่นมีเช่นคุณมีพลังงานอยู่หนึ่งร้อย พอเจอสันดอนใต้น้ำแตกไปห้าสิบ เหลือแรงห้าสิบเองพอเหลือห้าสิบก็มาถึงหาดหาดก็จัดการซะ มันจึงอยู่อย่างนี้มาเป็นพันเป็นหมื่นปีแล้ว
ห่างออกไปราว สิบ กิโลเมตรเศษจากจุดนี้ บริเวณชายฝั่งปากร่องน้ำนาทับอำเภอจะนะ กลับกำลังประสบปัญหากัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรง หลังจากมีการสร้างเขื่อนกันทรายและเขื่อนกันคลื่น เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินเรือให้กับชาวประมงเมื่อหลายปีก่อน และเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านที่นี่เกิดความกังวลใจ และได้รวมตัวกันต่อต้านการสร้างเขื่อนกันคลื่นในทะเลบริเวณนี้
ต้องมาเจอกัน ต้องหมอเสียสละทุกอย่าง
ก้อนหินขนาดมหึมาจำนวนมากค่ะ ถูกระเบิดภูเขาลงมาถมทะเล อย่างจุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ค่ะ ก็คือเขื่อนกันคลื่น ซึ่งถูกสร้างขึ้นหลังจากที่มีการสร้างเขื่อนกันทราย ซึ่งทอดยาวไปในทะเลด้านหลังของดิฉันนะคะ แล้วก็หลังจากที่มีการสร้างเขื่อนกันทรายนั้น ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาการกัดเซาะบริเวณชายฝั่ง และทำให้เกิดการก่อสร้างเขื่อนกันคลื่นตามมา แต่ปัญหาก็ยังไม่สิ้นสุดค่ะ สภาพชายหาดที่ถูกกัดเซาะเป็นแนวยาวหลายกิโลเมตร สะท้อนให้เห็นความรุนแรงของปัญหากัดเซาะชายฝั่งที่ยังคงเกิดขึ้น บริเวณบ้านบ่อโชนอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา แม้จะมีการสร้างเขื่อนกันคลื่นแล้วถึงสี่ตัว แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งปัญหาที่เกิดขึ้นได้ สอดคล้องกับข้อมูลของนักวิชาการที่ระบุว่าการก่อสร้างลุกล้ำในทะเลหรือชายฝั่งไม่สามารถป้องกันปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งได้
ถ้ายิ่งเป็นกำแพงแนวดิ่งเป็นคอนกรีตเนี่ยการสะท้อนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นหินอย่างเงี้ยอาจจะสะท้อนประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาสะท้อนอยู่แต่สังเกตหาดทรายเนี่ยสะท้อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีการสะท้อนเมื่อไม่มีการสะท้อนเนี่ยก็คือไม่มีการทำลายหาด แล้วตัวหาดธรรมชาติเนี่ย ทรายบางส่วนหายไปไหนไม่ได้ไปไหนหรอกไปกองอยู่ข้างๆข้างล่างพอฤดูมรสุมหมดก็ทรายคืนมา อันนี้ก็เรียกว่าสมดุลมัน แต่ถ้าเป็นกำแพงหินนี่ทรายจะไม่คืนเลย เมื่อสะท้อนแล้วถูกวิทย์ออกไปแล้วหายไปเลยไม่กลับมาอีกอันนี้คือการสูญเสียถาวร
ข้อมูลจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพบว่าในระยะเวลาเพียง สาม ปี ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชถึงนราธิวาสมีชายหาดถูกกัดเซาะอย่างรวดเร็วหรือราวร้อยละสามสิบเจ็ดเป็นร้อยละสี่สิบเก้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม้จะมีความพยายามแก้ปัญหาทั้งสร้างกำแพงชายฝั่งเขื่อนกันคลื่นคันดักทรายสูญเสียงบประมาณไปแล้วนับพันล้านบาทแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถยับยั้งปัญหาได้เกิดเป็นความกังวลใจของประชาชนในพื้นที่ที่ต่างตั้งคำถามถึงมาตรการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพที่แท้จริงกนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
โอ้เห็นแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะ
อืมดูจากภาพ ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเลยนะคะเออเป็นธรรมชาติที่โหดนะคะ
อืมครับ อืมถ้าคุณไปดูแถวบางขุนเทียนเนี่ยนะ
ค่ะ
บางทีตื่นขึ้นมานึกว่าบ้านหาย
<laughs> อยู่กลางทะเลเฉยเลยใช่ไหม
เออ